แล้วค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่น map กันนะคะ อันนี้คือเราเคยลงคลิปเก่า จะลงคลิปเก่านะ แต่ อย่าไปเล่นเลย <laughs> อย่าไปเล่นเลยขอร้อง เล่นแล้วแบบปวดหัว อย่าไปเล่นเลย เล่นแบบนี้ดีกว่า นี่ตื่นมาก็มีเตียงอะไรแมปไม่โหลด เกิดมาก็เกิดบนนี้ นี่ก็จะเป็นบ้าน ดู ไปบักของเขาอีกก็ นี่อะดูนี่มีที่แช่น้ำใส่ระดับ ไปดูข้างนอกกัน โอ้ my god ว่านะทำไมมันมีไฟแปลก ปะจึ๊บ นี่เวอร์ชันอะไรไม่รู้อ่ะโหลดมา นี่หาทางเข้าก่อน จะได้รีวิวแมปแบบสวยๆใสๆ บ้านแต่ละหลังนี่โอ้โห รีวิวมานี่ ไม่เคยได้ลงหรอก อย่างไอคลิปที่ไม่ได้ลงตั้งแต่ป.3 นี่ คือถ่ายไว้ตั้งแต่ป.3 แล้วก็ไม่ได้เอาลงนะ คือแบบเป็นเรื่องอะไรที่แย่มาก นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ใต้ท้องแบบนี้ก็มีไฟแสงสีสวย เฮ้ย เอาชีวิตรอดในโหมดนี้ได้เลยนะเนี่ย นี่อะไรแคมป์หมอ เฮ้ยสระว่ายน้ำ โดดดึง ดึง ดุมดุมดุม นี่เลย เพื่อความสวยงามของเรานะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ชุบ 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 ขอปีกหน่อย ปีก ปึ๊บ นี่ดูเก่งกล้ามากขึ้น ดูเป็นเจ้าของที่ดีไหมล่ะ แต่น่าจะเป็นเปลี่ยนพื้นตรง น้ำนี้ให้มันเป็นสีสวยขึ้นหน่อย ก็ช่างมันเถอะ อันนี้โต๊ะกินข้าวเหรอ ช่างเถอะเราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะ อันนี้เรียกง่ายๆว่าแบบรีวิวบ้านก็ได้นะ แต่ว่า มันมืดไปหน่อย ห้องฝั่งนี้เป็นอะไร ห้องครัว แน่นอน นี่ก็คือห้องครัว นี่มีทีวีให้ดูด้วย แจ่มเวอร์มาก นี่ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย นี่คือชั้นบนนะคะ มาดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย เฮ้ย สวยมาก แล้วจุดที่เราเกิดอยู่จุดไหน จำไม่ได้ แต่สวยมาก อะไรจะสวยเวอร์ขนาดนี้ เออ สวยจริง คือแบบ ถ้าให้คะแนนนะ เต็ม 10อะ เอาไปเลย 20 30 40 ยังได้ 100ก็ยังได้ เป็นแบบที่สวยมาก คนสร้างน่าจะลำบากน่าดู อันนี้มีชั้นข้างบน น่ะ อันนี้แหละจุดที่เราเกิด นี่มีเตียงนอน เออเก๋ ตอนนี้มืดแล้วขอนอนก่อน รำคาญเสียงคน อะตื่นมาละ เป็นไงแล้วเราจะมาให้ดูตรงนี้นะ เออยังมีที่ชมวิวอีกอะ <gasps> เป็นอะไรที่กว้างและสวยมาก เดี๋ยวจะชวนเพื่อนมาถ่ายละคร ละครในแบบนี้แหละ ละครอะไรไม่รู้ แต่ฉันจะเอาละครแบบนี้เลย นี่ใส่ปีกใส่ปีก เปลี่ยนเป็น game mode ในนี้ดีกว่า แล้วก็บินล่อนลงมา 15% ไม่ต้องห่วงหรอก แป๊บนึงนะ เปลี่ยนไป game mode อะไรดี game mode Survivor โอเค ปีก โอ๊ย เจ็บ นี่ถือดาบร่อนไปด้วย อุ๊ย เจ็บมาก อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งเวอร์ มีด้านใต้ด้วย นี่คือห้องลับปะเนี่ย เจ๋ง แต่คือปัญหาตู้บินไม่ได้ นี่เราจะขึ้นไปบนยอดนั้นนะ แล้วก็บินลงมาสง่าผ่าเผย เดี๋ยว ตอนนี้ไม่ไว้ใจ <laughs> ไม่ไว้ใจปีกนั่น โอ้โห ถ้าจะสูง ขอเกมโหมดไปเลยแล้วกัน เอาไม่ได้เข้าตรงนี้ ถ้าจะสูงแล้วก็เสี่ยงอันตรายมากๆ เอา นี่บินขึ้นไป ก่อนอื่นขออุดลาวาตรงนี้ก่อน ไม่ไว้ใจ โอ้โห นี่เขาสร้างแบบเยอะมากเลยนะเนี่ย สุก อุ้ย ลอยเหนือเมฆ พร้อมแล้วนะ สาม อู้ มันไม่บินอ่ะ เฮ้ย ขออีกรอบ ขออีกรอบ ทำไมยูไม่บิน ยูต้องบิน ยูต้องบินเซ เมื่อกี้ตกมาแบบไม่เป็นท่าเลย ยูทำให้ฉันเสียชื่อเสียง ก็นี่ก็ไม่มีใครติดตามเลยนี่หว่า เศร้าใจแป๊บ ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คือช่องเรานี่แทบไม่มีคนติดตามเลยในตอนนี้นะคะ รู้แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่บิน ลืมเปลี่ยนใส่ปีก <gasps> โอ้ย จะบ้าตาย บินได้แล้ว แดบได้ไหมแดบไม่ได้ อุ้ย แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บาย จุ๊บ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 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ See you bye.